สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับเราจะตัดลำต้นของมะละกอเรานะครับ พอเราตัดลำต้นของมะละกอแล้ว เราสามารถกำหนดให้ต้นมะละกอเนี่ยที่เราตัดนะครับ แทงลำต้นขึ้นมาใหม่ เราอยากได้หนึ่งต้น หรือเราอยากได้สองต้น หรือเราอยากได้สี่ต้น เราสามารถใช้วิธีนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมารับชมขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ อุปกรณ์ของเราไม่มีอะไรมากนะครับ ขวด เครื่องดื่มยาชูกำลังนะครับ มีด เราก็ตัดไปที่ลำต้นมะละกอเลยนะครับ เราก็ตัดไปเลย พอเราตัดต้นมะละกอเราขาดออกได้แบบนี้แล้ว เราจะเอาสองต้น เราก็ผ่า ไปตรงกลางเลยนะครับเราก็จะได้สองต้น เราผ่าไปแบบนี้เราก็ได้สองต้นนะครับ ถ้าเราผ่าตรงกลางแบบนี้เราก็จะได้เป็นสี่ต้นนะครับ พอเราผ่าได้แบบนี้แล้ว เราก็เอา ขวด ใส่ลงไป ที่ลำต้นมะละกอแบบนี้เลย พอเราใส่ไปแล้ว ลำต้นมะละกอก็จะแทงออกมาหนึ่งต้นสองต้นสามต้นสี่ต้นนะครับ ถ้าเราทำวิธีนี้เราจะได้ต้นมะละกอสี่ต้นนะครับ ชอบก็กดไลค์ ถูกใจก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ